ยังโยกันที่ในเรื่องก็น้ำท่วมนะครับมาเล่ในฝั่งจังหวัดพังงากันมั่งครับน้ำท่วมถนนเพชรเกษมย่านเขาหลักนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำวอนว่าปัญหาซ้ำซากเนี่ยกรมทางหลวงช่วยแก้ไขด่วนนะครับ
ค่ะ
โดยเมื่อแรแต่ว่านะครับผู้สื่อข่าวบอกฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพังงาอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำเนี่ยไหลหลากท่วมถนนเพชรเกษมใส่ตะกั่วป่าเขาหลักบริเวณตลาดรถบ่อคอโทนะครับบางเนียงหมู่ท่ามคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจนถึงหน้าศูนย์การแพทย์เขาหลักระยะเกือบลูงได้เลยทำให้รถเครื่องรถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้ทางเจ้าหน้าที่สภ.เขาหลักและเทศบาลตำบลคึกคักและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ต้องจัดจราจรนะครับให้ใช้ช่องทางอีกฝั่งหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมวิ่งสวนทางกันขณะที่ร้านค้าริมน้นต้องเร่งค้นก้องขึ้นเททุ่งนะครับ
อืม โอ้ท่วมไม่ใช่น้อยนั่นแหละนะ
โอ้ไม่น้อยเลยเนาะ
นั่นแหละค่ะล่าสุดค่ะทางนายสิริธรบัวแก้วค่ะรองนายกเทศมนตรีตำบลคึกคักพร้อมด้วยนายสงบสโตนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาค่ะก็ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อแรงระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมอย่างเร่งด่วนค่ะขณะที่ในพื้นที่เองยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องกันซึ่งก็พบว่าจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่น้ำท่วมซ้ำซากอยู่เป็นประจำทว่าฝนตกหนักนะเนื่องจากปัญหาการออกแบบก่อสร้างถนนของกรมทางหลวงที่ไม่มีระบบระบายน้ำที่ดีรับกับพื้นที่ก็อยากจะวิงวอนให้กรมทางหลวงเข้ามารวมแก้ไขปัญหานี้อย่างแรงด่วนกันเลยค่ะถึงระบายน้ำไปแล้วแต่ว่าพอนนที่มันถูกออกแบบมาได้มันไม่มีการระบายน้ำเป็นเบาเกลี้ยงอนาคตจะท่วมได้อีก
ครับ คือเกาะกลางใหญ่มากเส้นนี้นะครับแล้วแต่จริงๆถนนสะดวกสบายแล้วแต่เรื่องระบบระบายน้ำนะ
อืม อืม ค่ะ